สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพัดอยากจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นลิปสติกนะคะของยี่ห้อมี ลิปสติกเนื้อมอยส์เจอไรเซอร์ค่ะ ทาง่าย สีสวยน่าใช้มากเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะคะ เขาห่อมาอย่างดีค่ะ ร้านค้าส่งให้รวดเร็วด้วยนะคะ จากราคาปกติ สองร้อยสี่สิบ นะคะ วันนี้เพื่อนๆเห็นในตะกร้าอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาท สามารถเลือกสีที่ชอบนะคะ และกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยค่ะเพื่อนๆ ลิปเขาสวยมากเลยนะคะ ทาก็ง่าย น่าใช้มากๆเลยค่ะ วันนี้พัดสั่งมาตัวนี้จะเป็นเบอร์ หกสิบเก้า นะคะ สีจะออกโทนหวานละมุนละไมค่ะ เป็นสาวเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะบรรจุภัณฑ์เขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ เบอร์ หกสิบเก้า นะคะ จะออกเอ่อสีโทนชมพูค่ะ ของเขามีเป็น สิบ เฉดสีให้เลือกเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบถูกใจสีไหนก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ ราคาจำกัดนะคะ โปรจำกัดจากราคา สองร้อยสี่สิบ บาท วันนี้เหลือ สี่สิบเก้า บาท จำนวนจำกัดถ้าเพื่อนๆเห็นราคานี้ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก่อนที่ราคาจะเปลี่ยนแปลงค่ะ สวย สวยไหมคะเพื่อนๆ สีออกชมพูเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบสีโทนนี้นะคะ เดี๋ยวจะเทสให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ ยี่ห้อมีนะคะ เอ็ม อี อี ลิปสติกเนื้อมอยเจอไรเซอร์ ทาง่าย สีสวย น่าใช้มากค่ะ เดี๋ยวจะเทสสีเบอร์ หกสิบเก้า ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อันนี้ก็มีการใช้ไปแล้วหลายครั้งเลยค่ะ เดี๋ยวจะท้ายเพื่อนๆดูก่อนนะคะ ลองทาดูแล้วค่ะ สีโดนใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ เกลี่ยง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทาง่ายลื่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกสีโทนนี้นะคะ เบอร์ หกสิบเก้า นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะจะเป็นไล่ลำดับสีให้นะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจก็สั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยค่ะ